น้อยเป็นเด็กสาววัย 12 ปี เธอชอบแกล้งคนอื่นเขาไปทั่วด้วยคำพูดโกหกเป็นประจำ จนชาวบ้านเอือมละอากับพฤติกรรมของเธอ วันหนึ่งน้อยเผลอทำหม้อน้ำยาขนมจีน ยายแม้นหกเลอะเทอะจนหมดหม้อไม่เหลือ ก่อนที่ใครจะมาเห็นว่าเธอเป็นคนทำก็รีบหนีออกตรงนั้นทันที ยายแม้นได้ยินเสียงของตกจึงออกมาดู เห็นว่าหม้อน้ำยาขนมจีนหกหมด ได้แต่ร้องเสียงหลง น้อยเดินเข้ามาหายายแม้นทำเหมือนว่าเพิ่งจะเดินเข้ามา ทำท่าทางไม่รู้เรื่องรู้ราวว่าเกิดอะไรขึ้น ยายแม้นได้แต่นั่งกุมขมับไม่รู้จะทำยังไงต่อน้อยจึงแต่งเรื่องขึ้นมาว่า เห็นไอ้กล้ามาด้อมด้อมมองมองที่หน้าบ้านยายเมื่อไม่นานนี้ ยายแม้นได้ยินจึงรีบลุกขึ้นไปบ้านไอ้กล้าอยู่ข้างบ้านแล้วตะโกนโวยวายเสียงดัง เรียกไอ้กล้าออกมาเจรจาถามไถ่น้อยได้ แต่หัวเราะสะใจภายในใจ ส่วนกล้าออกมาตามเสียงตะโกน ได้แต่ยืนฟังยายแม้นหาว่า ตนเป็นคนทำหม้อน้ำยาของแกหก กล้าจึงให้ยายอยู่นี่สักประเดี๋ยว ก่อนจะชี้ไปที่กล้องวงจรปิด แล้วเอามือถือขึ้นมาดูว่าใครมันเป็นคนทำ น้อยหน้าเสียทันทีที่รู้กล้ามีกล้องวงจรปิด เมื่อยายแม้นดูกล้องพบว่าน้อยเป็นคนทำ ก็เลือดขึ้นหน้าพร้อมวิ่งไล่น้อยอย่างเอาเป็นเอาตาย